สวัสดีค่ะ คุณย่าในต่างแดนพามาชมวิวภูเขาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงระหว่างเดินทางกลับด้วยนะคะ แต่ว่าก็ถ่ายถ่ายบางบางจุดก็จอดถ่ายได้นะคะ บางจุดก็ไม่มีที่ให้จอดถ่ายก็คือต้องถ่ายแค่อยู่บนรถแค่นั้นนะคะ บางจุดก็จะมีสภาพที่คล้ายๆคล้ายกันนะคะ เพราะว่ามันแถบนั้นทั้งแถบก็คือมันเป็นภูเขาทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีบ้านเรือนคนอยู่ตามไอ้ไหล่เขานะคะ หรือว่าอยู่ไอ้บางบางช่วงมันก็จะเป็นที่ราบๆ ก็จะเป็นถนนไอ้วกวนไปกับภูเขานะคะ ซึ่งบางช่วงคุณย่าจอดถ่ายรูปได้ เพราะว่ามีไอ้ที่มันถนนมันไม่แคบนะคะ มันก็มีไอ้ที่เขาทำทางเผื่อไว้ให้รถพักรถอะไรเราก็จอดถ่ายรูปได้ แต่บางช่วงนี้คือไม่มีที่ให้จอดรถเลยคือขับ คือถ่ายได้แค่ตอนที่ว่าเรานั่งในรถอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะไปฝืนกดเขาลงมาถ่ายรูปก็ไม่ได้นะคะ มันก็เลยบางครั้งก็ได้จอดบางครั้งก็ไม่ได้จอดนะคะ อันนี้นะคะคุณย่าขากลับจากอุสเตรยนะคะมาชมวิวขากลับนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่ว่าก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่ายังเป็นช่วงโควิดอยู่นะคะ แต่ว่าบ้านคุณย่ามันอยู่เขตติดสวิตแล้วก็อุสเตรยก็เลยมาได้โดยไม่มีปัญหานะคะ อันนี้คือขากลับนะคะ สภาพวิวทิวทัศน์ของท้องถนนก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะคล้ายๆกันนะ เพราะว่ามันจะมีหมู่บ้านในหุบเขาที่คุณย่าจอดถ่ายรูปนะมันที่คุณย่าได้จอดถ่ายนะมันจะมีตั้งไม่ใช่สามสี่หมู่บ้านเหรอคะ ดูสิคะริมทางริมถนนนะก็คือเหวนะคะ ก็คือหน้าผา เป็นเหวที่สูงที่ลึกเหมือนกันแหละ นั่นแหละเพราะว่าถนนบางช่วงมันถึงไม่มีที่ให้เราจอดรถถ่ายรูปได้ไงคะ แต่บางช่วงบางตอนที่มันกว้างออกไปมันก็จะมีที่ให้เราได้จอด แต่ถ้าช่วงไหนแคบๆเราก็ได้แค่ขับรถแล้วก็ถ่ายนะคะ ไหลทางนะเป็นเหวนะคะ ไม่ใช่ว่าเหวไม่ลึกนะคะ ลึกมากๆเลย เหวลึกมาก บางช่วงก็โอเค บางช่วงไม่ลึก บางช่วงก็จะลึกมาก อันนี้จะเป็นตัวเมืองนะคะ ที่มียอดแหลมๆ ไม่ใช่โบสถ์นะคะ คือหอนาฬิกา ที่เราเห็นเขียวๆผ่านมา เนี่ย บางหมู่บ้านก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย บางหมู่บ้านก็มีแค่ไม่กี่หลังคานะคะ คือมันจะเป็นหมู่บ้านตามไหล่เขาตามอะไรยาวๆไปเรื่อยๆ ส่วนมากเขาก็จะอยู่กันแบบนี้ ซึ่งบางช่วงจะก็จะไม่ค่อยมีบ้านคนเท่าไหร่ จะมีแค่ไม่กี่หลังที่เป็นพวก ไอ้ที่เขาทำอะไรเป็นพวกชาวไร่ชาวนาเนาะ ที่ว่าเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็จะออกไปอยู่ห่างๆ ที่มีพื้นที่เยอะๆสำหรับปลูกหญ้า เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ว่าไปเนาะ แต่สภาพโดยรวมก็คือประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นบ้านเรือนอยู่ตามไหล่เขา ตามริมถนนหนทาง เพราะว่าเขตนี้มันจะมีภูเขาเยอะ มันจะมีที่ราบไม่ค่อยเยอะนะคะ คือมันจะเป็นเนินเป็นอะไรตามไหล่เขา เขาก็จะปลูกบ้านปลูกอะไร คือแล้วพูดถึงว่าถ้าเขาอยู่ชินมันก็โอเคเนาะ แต่ถ้าเราไปอยู่ก็คงจะหนาวมากเลย เพราะว่าหิมะมันมีตลอดทั้งปีไง หิมะมันไม่ค่อยละลายนะคะ ที่อยู่บนภูเขาน่ะ เพราะกลางคืนมันก็จะเย็นจัด มันก็ไม่ละลาย กลางวันมันร้อนโอเค มันอาจจะละลายมั่งแต่ไม่หมดค่ะ เนี่ย แต่ถ้าวันไหนมีแดดเหมือนอย่างวันนี้ก็จะมีคนขี่จักรยานมีคนเดินมั่งนะคะ เนี่ย ที่เห็นริบๆนะคนขี่จักรยานนะคะ เพราะคนคนทางนี้ส่วนมาก ถ้าหน้าร้อนจะชอบเดินแล้วก็ขี่จักรยานออกกำลังกายนะคะ จะไม่ค่อยใช้รถยนต์ในการท่องเที่ยวถ้าไม่ไปไกลนะคะ คือหมายความว่าไปแค่กิโลสองกิโลสามกิโล คือไม่เกิน คือที่เท่าที่เขาเดินไหวน่ะ ส่วนมากเขาจะพากันเดินนะคะ เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านในหุบเขาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ มีไม่กี่หลังคาอันนี้คือไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่เหมือนที่คุณย่าเคยลงไว้แล้วตอนแรก บางหมู่บ้านในหุบเขาก็จะมีแค่ไม่กี่หลังคานะคะ เนี่ย เหมือนอันนี้เนี่ย หมู่บ้านนี้จะไม่เยอะ ไม่เหมือนหมู่บ้านที่คุณย่าลงคราวก่อน เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้กว้างไง มันก็มีบ้านแค่ไม่กี่หลังคาที่อยู่ตามไอ้ลาดลุ่มของไอ้เชิงเขาน่ะจ้ะ เนี่ยดู เขาก็อยู่กันได้เนาะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คงจะไม่ไหว มันก็คงจะหนาวน่ะ เนี่ย อันนี้หมู่บ้านกลุ่มนี้จะไม่จะไม่ใหญ่เหมือนไอ้หมู่บ้านที่คุณย่าลงไปคราวก่อน อันนั้นน่ะ เป็นหลายร้อยหลังคา แต่อันนี้แค่ ไม่ถึงร้อยหลังคามั้ง แต่เขาก็อยู่แบบ แบบ ชินน่ะเนาะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คงอยู่ไม่ได้ <laughs> แต่เขาก็คงจะชินสภาพ แต่คุณย่ามันว่ามันสวยนะคะ สวยแต่ถ้าให้คุณย่าอยู่ คุณย่าก็คงไม่อยากอยู่ <laughs> เพราะมันหนาวมาก ขนาดเรามา ช่วงวันที่มันอากาศดีช่วงวันที่มันคือมันเริ่มอุ่นน่ะสำหรับเขาน่ะ เพราะเขาอยู่จนชินแล้วไง เขาก็อุ่นอุ่นเขาแต่ว่าก็ยังเย็นเรานะ ขนาดเราอยู่เมืองเมืองเราก็มีหิมะ แต่ว่ามันจะไม่ขนาดนี้ไงคะ พอเราไปเจอที่ว่ามันยังเย็นตลอดทั้งปีแล้วสภาพอากาศมันจะเย็นกว่าเมืองที่คุณย่าอยู่มัน คุณย่าก็ยังรู้สึกหนาวนะคะ ทั้งที่วันนั้นก็มีแสงแดด มีแดดอบอุ่นพอสมควร แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านในหุบเขานะคะ วิวบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ย่าหมุนให้ชมรอบๆ ตรงนี้ที่เราจอดรถคือป้ายรถเมล์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ไม่ค่อยจะมีรถ ก็จะมีบ้านเรือนผู้คนมั่งนะคะ แต่ไม่หนาแน่นนะคะ อยู่ตามเขา บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ